Kick.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมหรรษา Channel จะมา ทำยางรัดผมนะคะ อยู่ว่างๆ ช่วงโควิดก็เลยหาอะไรมาทำ พอดีที่คาดผมตัวนี้ อ้อมหรรษาซื้อมาแล้วมันขาดนะคะ เลยจะมาประดิษฐ์ เป็นยางรัดผม เชิญชมกันเลยจ้า อุปกรณ์ก็จะมีเข็ม ด้ายนะคะเราร้อยมาแล้ว แล้วก็ที่คาดผมที่ขาดนะคะ ที่จริงมันจะเป็นคาดผม ยาวๆ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ มาชมกันเลยจ้า เริ่มแรก เราจะแกะตรงนี้ออกนะคะ โดยใช้กรรไกรตัด เพราะว่าส่วนที่เราจะเอาแค่ให้รัดผมได้นะคะ นี่ตัวต่อเขา เราจะแกะออกเพื่อจะไปดูว่า ยางที่เป็นยางยืด อยู่ข้างในอยู่ส่วนไหนนะคะ อยู่ว่างๆช่วงนี้ก็หาอะไรทำประดิษฐ์ประดอยอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ช่วงนี้ เจอแล้วค่ะ ยางยืด เราก็จะมาดึง แล้วก็กะให้พอดี ว่าเราจะทำยางรัดผมประมาณแค่ไหนนะคะ วัดดูก่อน แค่นี้น่าจะพอดีนะคะ สวยงาม จากนั้นเราได้ส่วนที่เราจะเอาว่าเอาผ้าถึงแค่ไหนนะคะ ความยาวผ้า แล้วก็ตัดเลย แล้วก็มาวัดดูว่าจะเอายางยืดแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็จะได้ตัด เราตัดไว้เกินหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะได้พับ ยางยืดเข้า ตัดยางยืดกันเลย จากนั้นเราก็ใช้เข็ม เย็บ ส่วนที่เรา ดึงเกินนะคะ ดึงขาดเกิน ใกล้จะเสร็จแล้วเราก็ ย้ำหลายๆครั้งนะคะ ให้มันแน่น จะได้ไม่หลุดตรงหัว เมื่อเราเย็บต่อเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึง ขนาดว่าเราจะเอายางรัดผมเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พับ เก็บเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ พับเข้าไปให้เป็น เนียนๆ เพราะว่าเราจะไปเย็บต่อกับอีกด้านหนึ่งนะคะ พอพับเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บต่อใส่ตรงที่ว่ามีรอยต่อตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ยางรัดผม มาเริ่มเย็บกันเลยจ้า มาเย็บต่อกันเลยนะคะ เอาให้แน่นไปเลย จะได้ไม่ขาด เราเย็บให้ โดนยางยืดด้วยนะคะ จะได้แน่นไปอีก หลังจากเย็บเสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดออก ตัดได้ตัดเข็มออก แล้วเราก็ลองมาทดสอบใช้งานกัน ยืด น่าจะใช้ได้นานมาค่ะ เพราะว่าเย็บเอง นี่แค่นี้เราก็ได้ยางรัดผมไปใช้แล้วนะคะ ถ้าซื้อเขาก็คง20 บาทแล้วนะคะเนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดมีอย่างนี้เป็นยางยืดหัวกางเกงนะคะ แล้วก็มีผ้า เราก็สามารถมาเย็บเป็นยางรัดผมได้เองนะคะ ในช่วงนี้ ว่างๆก็หาอะไรประดิษฐ์ประดอยทำไปเรื่อยนะคะ เสร็จแล้วยางรัดผม น่ารักมีโบด้วย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ